สนี้จากอ้อมใหญ่ ยอดของเรา 32,000 บาท คุณเบียร์ไปจัดการมาให้เมื่อเช้านะครับ
พระ8แหวน2
พระ8แหวน2 1 2 3 4 5 6 7 8พระ8แหวน2ตั้งแต่ฝากจำนำมาเนี่ยไม่เคยดันเพิ่มเลย
ไม่เคยดัน
จ่ายดอกมาตลอดแล้วดอกไม่เป็นแสนแล้วเหรอเนี่ยฮะ
ค่ะ น่าจะหลายหมื่น
หลายหมื่นนะแกะเลยนะ
รวมกันเลยไหมคุณเข้ม
รวมกันเลยครับรวมกันนะโอเคพระ8แหวน2อ่ะเดี๋ยวดูน้ำหนักกันนะครับ
เพราะมันน่าจะ หนึ่ง นะครับ
34.18 ก่อนหลอมนะมันมีเทียนด้วยนะทีนี้หลังหลอมแล้วมันจะหายนิดนึงเดี๋ยวลองคำนวณกันนะโอ้โหเศรษฐีดีๆเลยนะวันนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
<laughs>
โอเค
ไปหลอมกันเลยครับมา ครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ลองทำเองสักวันดูไหม ลองไหม
<laughs> ไม่หรอก
ไม่ลองนะลองสิมา
ค่ะ
นี่นะเปิดเลยครับเปิดผิว ดึงเปิดเลยปื๊ดโอเคเอารอยตะไบวางแล้วมองที่จอนี้
แล้วก็วางเหรอคะ
นี่ปิดฝาครับ
ศึกษา ให้ทำเองเลย
ทำเองเลยครับกดสตาร์ทหนึ่งตรงนี้ โอเคแล้วก็ทำกันเองเลยแล้วกันนะก็วันนี้ผมจะไม่ทำอะไรเดี๋ยวให้ลูกค้าคำนวณราคาเองด้วยกันนะได้เท่าไหร่แล้วก็จัดแจงกันให้ผมด้วยนะ <laughs> เปอร์เซ็นต์มาแล้วนะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ปึ๊บ 77% กดที่คำว่าปริ้นตรงนี้ ทองออกมาทำเอง <laughs> รับไป
ทำเอง
ไปเชิญข้างนอกเลยครับมา เชิญเลยครับมาเชิญเดินเลยครับเดินเลยไปซีน้ำหนักเราเท่าไหร่
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
32.90
32.9 เขียนน้ำหนักตรงนี้ 32.9 นี่ วันนี้ราคาทองเท่าไหร่ครับ 49,500 ถูกต้องไหมมองเห็นไหม 49,500 นะ
เห็นค่ะ
เขียนตรงนี้วันนี้ราคาทองวันนี้ 49,500 คิดราคากัน
ค่ะ
คิดเองเลย วันนี้ราคาทอง 49,500 อันนี้เป็นราคาบาทเนาะเราจะแปลงเป็นกรัมหารด้วย
ค่ะ ค่ะ
15.244 .244 เท่ากับโอเคเท่ากับเป็นกรัมแล้วเนาะ
15.244 ค่ะ
ทองเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
77ค่ะ
คูณด้วย 77%
คูณด้วย77
เปอร์เซ็นต์อยู่นี่ ตกเท่าไหร่ครับ 2,500 ต่อกรัมน้ำหนักเรากี่กรัมครับคูณด้วย
2,500
32.9
82,250
ยอดไถ่ถอนเราเท่าไหร่ครับ
32,000ค่ะ
เขียนยอดไถ่ถอน 32,000 เขียนค่าบริการเข้มขอเท่าไหร่ดี
แล้วแต่ เฮ้ยคุณเข้ม อันนี้เป็นเจ้าของร้าน คุณเข้มเป็นคนมาขาย
อ๋อครับขอค่าครับ สักพันได้ไหม
คุณเข้มปกติเอาเท่าไหร่คะ
ปกติก็ถ้าเกิดที่อ้อมนั้น1,000
ถ้าไปโซนนั้นนะ
ถึง 1,200 อย่างเงี้ยครับครับ
ถ้าไปโซนนั้นนะ
นะฝากรบกวนเลย
ให้ 3,000
ไม่เอา
ไม่เอาเยอะไป เยอะไป
<laughs>
ให้2,000
งั้นขอแค่ 1,250 ที่เป็นเศษก็ได้ไหมเอาไหมลูกค้าจะได้49ถ้วนๆได้ไหม
ใช่แค่เอาให้เสร็จ
ให้ 2,250โอเค
ครับ
ให้คุณเข้ม
เขียนเลยครับ
ค่ะ
เฮ้ยเวลาคิดได้ดีกว่า
เขียนว่าเหลือเหรอ
เอาเป็นค่าไบค์อย่างเงี้ยค่ามอไซค์ก็ได้ครับ
ค่ามอเตอร์ไซค์
ค่ามอไซค์ อยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เหมือนเซ็นเช็คอะคุณเหมือนเซ็นเช็คอะ
นี่เราให้ลูกค้าคิดให้ก็ได้วันหลังอะ
ค่ามอไซค์1,000
ครับ
ให้คุณเข้ม ให้ร้าน 1,250
เหลือติดมือ
48,000
48,000ขอบคุณนะครับคุณเจ้าของร้านขอบคุณนะครับขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ
สาธุค่ะ
ครับขอให้กิจการรุ่งเรืองและร่ำรวยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เบียร์
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ของเข้มมีไหม
เข้ม
ครับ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 
ของเข้มได้ไป250
ทำไมน้อยจังอะครับ
น้อยกว่าคุณเบียร์หน่อยนึง
น้อยคุณเบียร์นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ช่วยนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
สาธุค่ะบริการใหม่นะคะ
ก็ฝากทุกคนไว้นะครับติดต่อพวกเราก็เป็นตัวแอดนะครับ YUD อ่านว่าหยุด DOK อ่านว่าดอกนะครับใครที่อยากจะแบบนี้นะครับบริการเรา friendly friendly อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวแบบมิจฉาชีพอะไรนะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับหยุดดอกบอกเข้มแล้วกันนะสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมลาแล้วนะครับผมขอตัวนะครับไปกลับ